อ่ะยิ้มนะครับหนึ่งสองสาม รูปนึงนะรูปนึงนะ อ่ะหนึ่งสองสามโอเคจ้า
ผมต้องใช้ใช่ไหม ตรงนี้ตรง
อ่ะยิ้มนะจ๊ะหนึ่งสองสามรูปนึงนะรูปนึงนะครับ อ่ะยิ้มนะหนึ่งสองสามโอเคจ้า
หนูตั้งกล้องให้แล้ว
อันนี้ถ่ายเรียบร้อยยังครับ ถ่ายแล้วใช่ไหม ไปร้านดีกว่าครับเชิญเชิญที่ร้านดีกว่านะครับ
ยังไม่ได้ถ่ายค่ะ
อะไรนะฮะเข้าแถวเลยเดี๋ยวจะได้รีบเสร็จครับ
ยังไม่ได้ ถ่ายถ่ายถ่ายรูปให้น้องก่อนแป๊บนึง
อะไรนะครับ
ถ่ายรูปให้น้องก่อนค่ะ
อ่ะมองกล้องนะครับหนึ่งสองสามรูปนึงนะยิ้มหน่อยนะ
เดี๋ยวจะไม่มีที่นั่งนะครับพี่ถ่ายยังอ่ะ
อ่ะยิ้มนะครับหนึ่งสองสาม
ยังเข้าแถวเลยเร็ว
สุดท้ายค่ะ
โอเคจ้า
ๆไม่เป็นไรต่อแถวเลย เดี๋ยวรีบ เดี๋ยวเขาจะได้รันทีเดียวเลยครับเชิญเลยครับ อ่ะเชิญเลยครับเชิญเลยครับทั้ง